Happy birthday to you.
ไม่ได้ยินเลยเอาใหม่
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ร้องดี
อีกรอบอีกรอบ
ๆทำไม
Happy birthday to you.
เด็กคุณพ่อไม่เด็กคุณพ่อ
Happy birthday to you.
ต้องเป็นได้เรียนนี่
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออ ไม่เด็กคุณพ่อ
เป่าหนึ่งสองสาม
อ่ะเป่าเลยค่ะหนึ่งสองสามโอ้
โอ๊ยไม่เอาไม่อยากกินเค้กแล้ว
เอ๊ขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อันพูดอะไรใส่มันพูดอะไรใส่เอาเรียนออก
สาธุ
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวย
อ่ะ เอาอวยพรหน่อยว่ายังไงมั่ง
นะอวยพรสิ
อ่ะขอให้อะไรต้อง
เว้าดีๆสิ
ขอให้คุณพ่อสุขภาพดีแข็งแรงแข็ง
เอาไปหอมแก้มด้วยสิ
มามามา
เอาเหยียบจ้ะ
เอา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 
เขาเคลียร์ทางหนึ่งให้ไปทางหนึ่งอ่ะนั่ง
โอ้
อ่ะนั่งนั่งนั่งดีๆ
ดี
นั่งดีๆเอานั่งตักด้วย
นวดไป
เหมือนลิงน้อยเลย